สวัสดีค่ะ มากินข้าวฉู่ฉี่ปลาทูกันนะคะ นี่นะคะ มากินกันได้เลยนะจ๊ะ จะบอกให้ ปลาทูค่ะ ฉู่ฉี่ปลาทู ข้าวราดแกงไปเลยค่ะ ฉู่ฉี่น้ำขลุกขลิกค่ะ กินกันได้เลยนะคะ กินกันให้อร่อยอร่อย นี่ค่ะ น้ำแฉะเลยแหละ ราดจานเดียวจบนะคะ อืมจานก่อนค่ะ กินกันค่ะ ฉู่ฉี่ปลาทูเนี่ย ปลาทู กินกันง่ายๆเนาะ วันนี้อากาศร้อนค่ะ ใส่ว่าอะไร วิวๆหน่อยค่ะ มันร้อนมาก แขนกุด สมัยก่อนแม่ก็ทำซูชิในน้ำขลุกขลิกเลยแหละ อร่อย ปลาทูปลาหมออะไรก็ได้ซูชิ ทำได้หมดเลยค่ะ เอานี่ลงนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไม่ชัด น้ำขลุกขลิกขลุกขลิกเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นปลาหมอนะอร่อยค่ะ ฉู่ฉี่นะคะ อันนี้เราก็ใส่ใบนะคะ ใบโหระพาใบกะเพรารวมกัน อากาศ <laughs> ขออภัยเรียกอากาศเลยค่ะ อากาศตอนนี้นะมันร้อนจริงๆนะ ถ้าออกเนี่ยแดดในใจหูแรงมาก ต้องใส่หมวกนะคะ เพราะมันร้อนศีรษะทำให้เราเป็นลมได้ นี่กินปลาทูนะคะ อร่อยอร่อยไปเลยนะจ๊ะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะคะแกงฉู่ฉี่ปลาทู อันนี้ไม่ใช่ปลาทูสดเลยนะคะเป็นปลาทูนึ่งแต่เราเอามาฉู่ฉี่ ปลาทูนึ่งนี่เราเอาทำผัดพริกก็ได้นะคะ เอามาทอดแล้วก็ กรอบๆแล้วก็ผัดพริก นี่ปลาทู อร่อย เขาเรียกว่ากินด้วยความอร่อย ชอบราดข้าวแบบนี้จริงๆนะคะตั้งแต่เล็กๆแล้ว ชอบแบบว่าตักแกงราดราดแล้วก็มานั่งกินแล้วกินง่าย พ่อแม่สอนมาตอนเล็กๆไม่ต้องเลือกอะไรมาก ไปอยู่ที่ไหนก็จะลำบากถ้าเลือกกินแม่พูด ถ้าของที่เราไม่ชอบนะเราก็กินเป็นผักนะผัดผักอะไรเนี่ยเรากินได้ตลอด วันนี้ใช้ยาสมุนไพรนวดทั้งตัวเลยปวดมาก คนเริ่มมีอายุนะคะมันจะปวดข้อเข่าอะไรนี้นะคะ แต่ไม่กินยานะคะไม่ได้กินมากไม่ดี พยายามใช้ยาสมุนไพรนะนวดแล้วก็ประคบ เพราะไอ้เราที่เป็นตับเป็นไตเพราะเรากินยาเยอะนะ ยาสมุนไพรกินอะไรมันมันมันกินแล้วไปสะสมไง ก็เลยช่วงนี้จะไม่กินไม่จำเป็นจริงๆนะเราก็จะไม่ค่อยจะกินหรอกกินแต่ยาถ้าไม่ปวดหัวเป็นหวัดอะไรมากครับจะไม่กิน ใช้ยาหม่องทา ใช้ยาสมานมันก็รู้สึกดีขึ้น อย่ายกของหนักเป็นเด็ดขาดนะคะ ถ้าร่างกายของเรานะคะ แต่มันก็อดไม่ได้นะคะ มันไม่มีใครเราก็ต้องเอาขึ้นน่ะ อย่างยกผ้าไปตากอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาทายานวด นวดคนอื่นนวดไม่ได้นะคะ ต้องนวดตัวเอง นวดแล้วมันตัวเองจะเป็นจ้ำได้ง่าย เราก็มาทำการ กายภาพของตัวเองค่ะ บีบตรงเส้น บีบเท้า เท้าทุกเท้าที่เรานั่นน่ะ เพื่อที่ให้ สมองมันไหลเวียนนะคะ ตั้งแต่เท้านะคะ ถึงศีรษะของเรา นวดข้างเดียว ตรงไหนที่เรานั่นน่ะ พยายามกดใช้นิ้วกด กดแล้วก็เอายาทา คลึงเบาๆอย่าคลึงแรง ก็เรียนเรียนการนวดใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ มาปฏิบัติตัวเราเอง มันก็ได้ผลนะคะ ได้ผล ที่นวดไปตัวเองนะประมาณสักครึ่งชั่วโมง ตัวขาเบาแล้ว เราไปยกของหนักเมื่อไหร่นะ ก็จะเส้นมันจะยึด ปลาทูนี่นะคะ มันจะจะมีจะมีก้างหน่อยนะคะ กินแล้วค่อยดู มันอร่อยก็จริงอะแหละ แต่เราก็ต้องระวังก้าง ที่จริงแต่ก่อนทำกับข้าวให้ดูนะ ตอนนี้เราขอเป็นกินดีกว่านะคะ มดมันเยอะมากเลยเห็นไหมเนี่ยมาแล้ว มาอร่อยด้วยกันนะคะ จะหมดแล้วจานเนี่ย กินไปด้วยคุยไปด้วยนะคะ เรามีเหตุการณ์อะไรเราก็เล่ากันเนาะสู่กันฟัง เคยใช้ปลาทูทอดผัดพริกอร่อยมาก ซื้อมาสองตัวมันห้าสิบบาท ปลาทูนึ่งนะ แล้วเราก็แบ่งครึ่ง ทอดให้กรอบให้ทั้งหัวทั้งอะไรกรอบเลยนะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันละกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขค่ะ เดินทางไปไหนขอให้พบแต่สิ่งที่ดีบุญรักษานะคะ พระคุ้มครองทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีกันนะคะ ขอให้มีความสุขทั่วถึงกันเลยนะจ๊ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายนะคะ ไปแล้วค่ะ เดินทางไปไหนขอให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามานะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ให้แก่กันและกันนะคะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ก็กินเนี่ยจะหมดแล้วค่ะจานนี้ อืม จานนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ใจถึงใจเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ